อยากกินกล้วยปิ้งต่างแดนทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันเด้อค่ะเด้อ ไม่มีกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยหอมแทนก็ได้จ้า เอาแบบที่มันห่ามๆแข็งๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รสชาติอร่อยคือกันเป๊ะๆ ปอกเปลือกออกมาเลยค่ะ ถ้าเอากล้วยแข็งกล้วยห่ามๆทำมันจะอร่อยมากเด้อพี่น้องจ้า วิธีทำก็ง่ายมาก ใช้หม้ออบลมไฟแบบนี้เลยค่ะ เอากล้วยใส่ลงไปเลยพี่น้อง เรียงๆกันให้สวยงาม ใช้ก็ประมาณ 4 ลูกนะคะ วันนี้จ้า ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ 160 องศา ประมาณ 20 ถึง 30 นาที แล้วแต่กล้วยนะคะ เปิดดูเอาก็ได้จ้า มันก็จะร้อนๆแล้วก็จะแตกสักหน่อยนะคะ รอบนี้ป้า kwang ทำแตกค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็มาทุบคือเก่า ทำกินเองง่ายๆสไตล์คนต่างแดน ใครชอบสูตรนี้ก็ทำตามได้เลยเด้อ จะบอกว่าหอมกลิ่นกล้วยปิ้ง หน้าตาก็จะประมาณนี้ ทำตอนร้อนๆนะคะ เอาพลาสติกคลุมไปแบบนี้เด้อ หาอุปกรณ์มาทุบนะคะ ป้า kwang ก็มีสากนี่แหละแกเอ้ย อย่างใหญ่เลย นี่บดเขาแบบนี้ให้เขาแบบว่าแบนๆเนาะค่ะ ต้องเอาพลาสติกมารองไว้แบบนี้ ไม่งั้นมันก็จะได้รสชาติของพริกผสม ไม่อร่อยเด้อ กดทับบี้ๆแบบนี้ค่ะ ให้มันแตกๆ นี่นะ มันก็จะเป็นตอนใครตอนมันพี่น้อง มันไม่เละนะคะ ประมาณนี้ยังถือว่าไม่โอเค ต้องเข้าหม้ออบลมไฟอีกหนึ่งครั้ง สัก 10 นาทีจ้า เขาจะได้เพิ่มความเกรียม ความหอมกรอบอร่อย วิธีทำน้ำจิ้มน้ำราดกล้วยปิ้งก็ง่าย ใส่กะทิลงไปค่ะ ตั้งน้ำไฟอุ่นๆ ไฟอ่อนๆ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือ รสชาติหวานนี่จะเอาประมาณเท่าที่ต้องการเลยค่ะ บี้ๆให้เขาแตกให้เขาเข้ากัน รสชาติของน้ำจิ้มเนี่ยจะหวานหอมน้ำตาลมะพร้าว อร่อยสุดๆเลยพี่น้อง กร่อยๆอร่อยๆเนาะค่ะเนาะ กล้วยที่เราอบเรียบร้อยก็รอให้เขาเย็น เสร็จแล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ต้องตัดตอนที่เขาเย็นๆเขาจะได้แข็งเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยน้ำจิ้มราดแบบนี้ไปเลย เคี่ยวจนกว่าเขาจะเหนียว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
น่ากินมาก ฉ่ำๆกันเลยทีเดียว สีสันสวยงามเนาะค่ะเนาะ โอ้โห หอมกะทิจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน หอมกล้วย หอมกะทิ หอมน้ำตาลมะพร้าวจ้ะพี่น้อง อร่อยมาก กล้วยปิ้งคนต่างแดน แผ่นใหญ่ๆเลย นี่ดูสิ โอ้โห อร่อย